สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่ในศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังนะครับ อยู่ในศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังหรือลาดกระบังนั่นแหละที่สายตู้เขาเรียกกันเราป่ายางอยู่นะ นี่ตรงนี้ ที่ลานตู้เยอะๆอะเนาะศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบัง นะเดี๋ยวเราจะพาเข้าทางลัดเข้าท่าเรือคลองเตยนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกบางนาไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะครับ จะพาวิ่งเส้นที่เขาเรียกว่าคลองตันไปเนาะเข้าท่าเรือคลองเตย ไปรับชมกันเลย แล้วก็ วิ่งขึ้น ไปขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ วิ่งไปขึ้นมอเตอร์เวย์ เช้าๆรถก็เยอะนะ ประตู2ก็ติดอีกแล้ว ติดก็ขวางทาง รถที่สัญจรไปมานะครับ ประตู2เนี่ย จริงๆเลย เราก็ วนขึ้นมอเตอร์เวย์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น ทางหลวงหมายเลข7นะครับ แล้วก็วนเข้ามาแล้วเข้ามาในส่วนของมอเตอร์เวย์ มันเป็นเส้นกรุงเทพชลบุรีนะครับ เป็นกาญจนาเส้น กรุงเทพชลบุรีเราก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับเรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพตามป้ายนะครับ เรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพตามป้ายนะครับ ก็คือวิ่งตรงเข้าไปพระราม 9กรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นกาญจนา หมายเลข9นะครับตัดแล้วเราไม่ตัดไปนะเราวิ่งตรงไปพระราม 9เลยนะครับ วิ่งเข้ากรุงเทพพระราม 9เนี่ยนะมันเป็นแยกแบบนี้เราก็ไม่ไปนะครับเราจะวิ่งเข้า กรุงเทพพระราม 9นะครับตามป้าย มาจุดนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับมองป้ายพระราม 9นะครับ กรุงเทพพระราม 9นะครับ ให้มองป้ายสีเขียวนะครับเพราะว่าเราจะวิ่งข้างล่างถ้าเป็นป้ายสีฟ้านะมันจะเป็น ขึ้นทางด่วน กดผิด ก็จะมีป้ายบอกว่าออกพัฒนาการนะครับบางกะปิพระราม 9นะครับ แล้วก็ทางหลวงพิเศษศรีรัตน์นะครับก็คือทางด่วนนั่นแหละ นะเราก็มองป้ายพระราม 9สีเขียวนะครับ เส้นนี้ก็คือเป็นกรุงเทพชลบุรีเนาะเราก็วิ่งเข้ากรุงเทพนั่นแหละป้ายตอนนี้เขาจะบอกว่ากรุงเทพพระราม 9อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยฝากเพื่อนรับชมให้จบคลิปกันแล้วกันนะครับ จะได้รู้เส้นทางเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เส้นทางหรือไม่ได้อยากรู้ก็ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับการถ่ายคลิปแต่ละคลิปก็มันก็ค่อนข้างลำบากนะครับขับรถถ่ายคลิปนะก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับเพื่อ FC เพื่อเพื่อนๆนะครับที่น่ารักตอนนี้ผมจะเข้าเลนให้มันถูกก่อนเดี๋ยว แซงเขาเข้าไปก็ มันก็จะไปปาดเขาซะเปล่าๆเดี๋ยวผมต่อแถวเขาตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายศรีนครินทร์เพื่อนๆเห็นไหมศรีนครินทร์บางกะปิก็ลงซ้ายตรงนี้นะครับ ข้างล่างเราเป็นถนนศรีนครินทร์มันก็จะมีป้ายหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเขียนว่าพระราม 9นะครับ นี่เราก็รักษาเลนให้ถูกต้องนะครับ มันได้2เลนโอเคเราอยู่เลนนี้ไม่เป็นไรนะครับก็จะวิ่งประมาณนี้ นี่ มันก็จะลงมาตรงขวามือเพื่อนก็จะเป็นทางด่วนถ้าใครด่วนมากนะครับก็สามารถต่อทางด่วนไปได้เลยแล้วก็มีป้ายต่อทางด่วน ไปตามนั้นแหละครับตามป้ายไปเลยถ้าจะไปแต่เราวิ่งข้างล่างนะครับจะพาเข้า ในเส้นของคลองตันตอนนี้เราอยู่ถนนพระราม 9นะครับเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเลี่ยมใต้ทางด่วนนะครับศรีรัตน์นะครับ ก็วิ่งใต้ทางด่วนศรีรัตน์นั่นแหละครับ เดี๋ยวหาจังหวะ วิ่งกลางนี่แหละครับน่าจะดีสุดแล้ว นี่นะครับซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเพื่อนๆที่เข้ามาจากถนนศรีนครินทร์นะครับที่เขาตัดเข้ามาร่วมตรงนี้นะครับเราวิ่งมาจากเส้นมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีก็มาลงตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นเส้นพระราม 9นะครับ ก็จะเป็นเขตของกรุงเทพแล้วรถบรรทุกก็วิ่งได้นะครับ 10 นาฬิการัก10 ล้อต้องรอ 10 โมงนะถ้าเคยฟังเพลงไวยพจน์เพชรพัฒน์ไวยพจน์เพชรพฤษ ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับ ไม่รู้ใช่เพลงแกไหม หรือเพลงใคร ผม ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ รัก10 ล้อต้องรอ 10 โมงนะครับก็คือนั่นแหละฮะรถบรรทุกในกรุงเทพนะครับติดเวลาวิ่งได้หลัง 10 โมงเนาะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถนนพระราม 9ก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เอา เมื่อกี้เหมือนมันสต็อปเลยมาถึงตรง ขวามือหรือตรงข้างหน้าเราเนี่ยมันก็จะเป็นถนนรามคำแหงนะครับ สมมติว่าเราจะไปออกดินแดงหรือจะวิ่งเข้าดอนเมืองอะไรพวกนั้นนะดินแดงเราก็สามารถขึ้นสะพานลอย รัชดาภิเษกไปได้เลยนะครับขวาสุดนะ แต่นี้ผมจะเลี้ยวเข้าคลองตันนะครับตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นถนนรามคำแหงเลี้ยวขวาเข้ารามคำแหงนะครับเลี้ยวซ้ายไปคลองตันเนาะประมาณนี้ เราจะเลี้ยวซ้ายด้วย คันหน้าเรานะครับเป็น Isuzu 360 เป็นหางก้าง2เพลาก็น่าจะเข้าเส้นเดียวกันนะครับนี่เพื่อนๆ3คันเลยวิ่งตามกันหน้าสุดเป็นฮิโน่นะครับซีรีส์500วิ่งไม่ใช่เป็นฮิโน่วิกเตอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น36หางก้าง2เพลาแล้วก็เรานะครับ แนะนำวิ่งเส้นนี้นะครับแนะนำให้วิ่งเลนกลางนะครับแนะนำให้วิ่งเลนกลางก่อนนะครับ เส้นนี้แนะนำให้วิ่งเลนกลางเนาะ รถพี่เขาหนักนะฮะเขาก็จะช้านิดนึง อันนี้ก็จะเป็นน้ำใจของรถบรรทุกนะครับแกก็จะโยกหลบซ้ายนะครับให้พี่36แซงขึ้นไปสะดวกสะดวกนะ ตัวนี้ก็ไม่มีกฎกติกามารยาทในการอบรมในขนส่งนะ เลนมันเล็กนะครับก็หลบกันเองมันเป็นน้ำใจของชาวรถบรรทุกล้วนๆนะครับประมาณนี้ มันเป็นกรุงเทพเนาะในเขตกรุงเทพ ถนนค่อนข้างแคบ ตอนนี้ก็จะเป็นข้ามทางรถไฟนะครับถ้าวิ่งเข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ข้ามทางรถไฟก่อน ข้างหน้าเรานะฮะก็จะเป็นถนน มันเป็นพัฒนาการกับถนนเพชรบุรีนะครับน่าจะเป็นของเพชรบุรีแล้วแหละ เขาจะเป็นสี่แยกคลองตันเนาะ ถ้างงไม่รู้เลนหรือไม่รู้ทางแนะนำอยู่เลนกลางไว้จะดีที่สุดนะครับ จะได้มีเวลาตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือไปตรงได้นะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ติดไฟแดงสี่แยกคลองตันนะครับ เรากำลังตัด แยก สี่แยกคลองตันเนาะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามาวิ่งคลองตันวิ่งคลองตันนะครับเส้นนี้ก็ให้รักษาระยะในการวิ่งเลนกลางไปก่อนนะครับ ให้รักษาระยะวิ่งเลนกลางไปก่อน เราก็ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเราก็ใช้ความเร็วเท่าที่ ชาวบ้านแถวนี้เขาวิ่งกันนะมาให้มันไม่ขวางเขามากนะครับ แล้วหลังจากขึ้นสะพานนี้นะครับแนะนำนะครับแนะนำให้เข้าไปอยู่เลนขวานะครับให้วิ่งเลนขวานะครับ เนี่ยจากลงสะพานเนี่ยให้หาจังหวะเข้าเลนขวาเลยนะครับ สายมันวิ่งยากนะครับ สายมันวิ่งยากนะ ไม่รู้ว่าคันหน้าพี่เขาจะเข้าด้วยไหมนะครับ เข้านะครับเข้าเหมือนกันนะครับ รถบรรทุกที่เขาเคยวิ่งและก็มาบ่อยนะเขาจะทราบดีนะครับว่า จุดเนี้ย มันจะวิ่งเลนซ้ายยากมากหนึ่งก็คือมีป้ายโฆษณากิ่งไม้รถจอดนะครับ ให้ขึ้นมาอยู่เลนขวาเลยนะครับแล้วก็ใช้ความเร็ว ตามที่เพื่อนๆเขาใช้กันนะครับ ให้มัน balance กันไปนะฮะ ใช้ความเร็วให้มัน balance กันไปเนาะเอา จอดให้พี่เข้ามานะครับ เพราะว่าซ้ายน่าจะมีอะไรเลยเขาถึงจอดนิ่งขนาดนั้น ไม่มีอะไร <laughs> หรือว่ามีก็ไม่รู้นะ เขาก็เปิดไฟหมากนะครับไฟฉุกเฉินอ๋อเมื่อกี้มันมีรถซูบารุน่าจะจอดรับผู้โดยสารเขาก็เปิดไฟฉุกเฉินนะก็คือขอบคุณครับนะครับไฟเลี้ยวพูดได้นะครับสายรถบรรทุก ถ้าคนเคยมาเขาก็จะทราบเขาจะเข้าเลนขวานะฮะ แต่ถ้าคนไม่เคยมา มันมีรถจอดอีกแล้วนะ เห็นไหม มีรถจอดปุ๊บซูบารุก็ไปไม่ได้ถ้าคนไม่เคยมาก็ดูคลิปผมนะครับแล้วก็ สามารถนำไปปรับใช้ตามนะครับประมาณนี้ให้วิ่งเลนขวานะฮะ ถ้าตำรวจเรียกหรือจับว่าทำไมวิ่งเลนขวานะครับก็บอกไปว่า ให้ถามกลับไปว่ารู้จักสุริยาไหมนะครับถ้าเขารู้จักก็เขาจะได้ขังแยกหรือขังรวมก็บอกเขาไป <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นมันเป็นมุกนะไม่รู้ขำเปล่า ไม่จับหรอกมั้งครับคิดว่านะ ไม่จับหรอกเพราะว่า มันต้องวิ่งอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพื่อนๆสังเกตขวามือเห็นไหมอ่ะเลนซ้ายมันจะมีรถจอดตลอดเวลาเลยนะครับก็จะมีรถเมล์วิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้วิ่งขวาไปเลยนะครับ วิ่งขวาก็จะติดปัญหารถเลี้ยวขวานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรให้วิ่งขวาไปเลยเพราะว่าวิ่งซ้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกมีป้ายโฆษณาด้วยบางทีนะกระจกโดนเลนเขาแคบนะ เลนเขาแคบ เราวิ่งซ้ายเนี่ยเราก็แทบจะเหยียบ เส้นเลนอยู่แล้วแหละ เราก็ต้องเป๋เข้าเป๋ออกนะครับเบี่ยงเข้าเบี่ยงออกก็วิ่งขวาดีกว่า เนี่ยมีซอยรถเข้ารถออกอย่างเงี้ยนะครับให้วิ่งเลนขวาแบบนี้ดีกว่านะครับ คันข้างหน้าเราก็บังฝุ่นสวยเลยทีเดียวนะเป็นรถคุมผ้าใบวิ่ง ป้ายทะเบียนมาน่าจะมาจากกาฬสินธุ์นะครับทะเบียนกาฬสินธุ์เนาะ เป็นวิกเตอร์นะครับ เดาว่าน่าจะเป็น344แหละนะซูบารุรถสองแถวรถรับส่งผู้โดยสารนะครับเขาก็จะวิ่งเลนซ้ายเดี๋ยวเขาต้องเที่ยวจอด เที่ยวรับคนอะไรประมาณนี้นะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ เราก็อยู่ ตรงนี้นะครับ คนขับรถเขาจะใช้ดุลพินิจกันเองได้นะครับสำหรับคนที่ขับนานแล้วแต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็ดูคลิปสุริยาพาบรรทุกแล้วก็นำไปปรับปรุงใช้ได้นะครับว่า อ๋อประมาณนี้มันจริงไหมนะมันดีไหมนะครับแต่ถ้าไม่ดีก็ต้องกราบขออภัยเด้อ อ่ะไม่ดราม่าก็แล้วกันเนาะแล้วก็ข้างหน้ามันก็จะเป็นแยกคลองตันแต่น่าจะเป็นสามแยกคลองตันแหละไอ้มิกกี้มันสี่แยกคลองตัน หรือแยกพระโขนงเลยนะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ข้างหน้ามันจะเป็นสามแยกนะครับสามแยกไฟแดงตอนนี้เราอยู่ในถนนปรีดีพนมยงค์นะครับเขาจะเรียกว่าปรีดีพนมยงค์นั่นแหละ แต่เวลาบอกทางกันเขาจะเรียกว่าไปทางคลองตัน ไปทางคลองตันอะไรอย่างเงี้ยนะสายรถบรรทุกเขาคุยกันอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เรียกตามกันมานะครับ ก็ใช้ความเร็วนะครับใช้ความเร็วตามที่เพื่อนๆในเส้นทางนี้เขาใช้กันนะมันจะได้ไม่ดูเหมือนกีดขวางทางจราจรเนาะเราก็ใช้ความเร็วตามที่เพื่อนๆเขาใช้กันเราอยู่ในถนนปรีดีพนมยงค์นะครับ หรือถนนสุขุมวิท71นั่นแหละน่าจะประมาณ71นั่นแหละ ซูบารุเห็นไหม ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับรถเข้ารถออกในซอยมันเป็นเรื่องธรรมดานะเพื่อนๆเราต้องเข้าใจให้ได้นะครับ นอกเรื่องนิดนึงนะครับในช่วงอยู่ในเส้นปรีดีพนมยงค์เนี่ยคืออย่างนี้นะเพื่อนๆนะรถนะครับบรรทุกนะฮะ เวลามีคนออกมาตัดหน้าหรือแบบปาดกระชั้นชิดหรืออะไรก็ตามที่แบบเหมือนว่าเราจะต้องเบรกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอยากให้มองสองมุมเนาะ มุมรถเล็กเขาไม่รู้นะครับว่าเรารถหนักหรือรถเปล่าเขาดูแค่รู้ว่ารถใหญ่มันไม่สามารถเดาได้อันนี้คือมุมรถเล็กที่เขาจะตัดเขาก็จะเข้าใจว่าเราก็น่าจะเบรกหรือชะลอให้นะครับประมาณนั้นนะมุมของรถเล็กนะครับ แต่มุมรถใหญ่นะครับผมก็อยากให้มองแบบนี้นะฮะ เขาไม่รู้ใช่ไหมเรา รถใหญ่นะถ้าจะเป็นรถรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับไอ้เรื่องเบรกเนี่ยเขาค่อนข้างทำมาดีเขาค่อนข้างทำมาดีนะครับ ถ้าวิ่งในกฎหมายกำหนดน้ำหนักที่พอดีเนี่ยการเบรกเอารถอยู่นี่ค่อนข้างเกือบ 100% เนี่ยผมว่านะถ้าไม่ฉลับหรือลื่นนะครับแต่ถ้าเราวิ่งที่เกินนะวิ่งน้ำหนักที่มากๆอย่างนั้นนะ มันก็อาจจะ การเบรกกระทันหันหรืออะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือไม่อยู่แบบปลอดภัยอย่างที่ควรเป็นนะครับก็อาจจะโมโหฉุนเฉียวกับรถที่ตัดหรือรถที่ออกจากซอยแบบ กระทันหันก็อยากให้สังคมอยู่ร่วมกันได้นะครับรถบรรทุกรถใหญ่รถเล็กนะครับก็อย่างนี้กันแล้วกันนะครับให้ มองแบบกลางๆเนาะรถเล็กเนี่ยเขาจะตัดออกมาเนี่ยเขาไม่สามารถรู้นะครับว่าเรารถหนักหรือรถเบาถ้ารถเบามันเบรกอยู่ปกติอยู่แล้วนะผมว่า 100% เบรกเอาอยู่เลย แต่ไม่ได้ว่ากระชั้นชิดอย่างมากนะกระชั้นชิดแบบพอจะเบรกอยู่นะประมาณนั้นนะ แต่ถ้ารถหนักนะเขาก็ไม่รู้เนี่ยฮะรถที่เขาจะตัดออกมาเขาก็ไม่ทราบด้วยนะครับ เขามองไม่ออกนะบางทีผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะขอให้แบบใช้ทางร่วมกันแบบเข้าใจกันนะครับดีกว่านะครับไม่ต้องไปฉุนเฉียวใส่กันเนาะ อ่ะตอนนี้ข้างหน้าเราก็เป็นสามแยกไฟแดงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแยกพระโขนงเลยแหละแล้วก็ ที่ตัดข้างหน้าเราเลยเป็นถนนสุขุมวิทนะครับเป็นถนนสุขุมวิท ตอนนี้เราอยู่ในเส้นปรีดีพนมยงค์เนาะ ก็เราเลี้ยวขวาก็อยู่เลนนี้มันเลี้ยวขวาได้2เลน เราจะเลี้ยวขวานะเพื่อนๆคันนี้ผมเดาเลยเขาน่าจะไปคลองเตยเหมือนกันเนี่ย นี่ข้างหน้าเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทเนาะ แยกตรงนี้ก็ไม่เห็นมีชื่อเลย พอมา ตอนนี้เราอยู่ในถนนสุขุมวิทแล้วนะครับเลี้ยวขวามาแล้วเราก็เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยนะเพื่อนๆนะเตรียมเลี้ยวซ้ายเลยนะครับสามารถตีวงเลน2ก็ได้นะครับ ผมขอค่อมเลนกันแล้วกันนะคันข้างหน้าเรา36เขาอยู่เลน2เนาะเลี้ยวสะดวกหน่อยคันฮีโน่วิกเตอร์คันนี้เขาอยู่เลนซ้ายเนาะผมขออยู่เลนครึ่งแบบนี้นะ มันจะไม่พอนะเพื่อนๆเห็นไหมมันแคบ อ่ะคันนั้นพอเราก็น่าจะพอเรารถเปล่า จะได้สะดวกหน่อย ระวังเหยียบมอเตอร์ไซค์ด้วย มอเตอร์ไซค์เขาก็แซงซ้ายมานี่เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เราเลี้ยวซ้ายตรงที่แยกพระโขนงเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาพอเราเลี้ยวขวานะครับจากวีพนมยงค์เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยนะครับห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะตอนนี้เราอยู่ถนนพระราม4เรียบร้อยนะครับ อยู่ถนนพระราม4เรียบร้อยเลนเล็กเหมือนเดิมก็ให้เพื่อนๆใช้เลนกลางนะให้เพื่อนๆใช้เลนกลางแนะนำไม่มีความถูกต้องไม่มีความไม่ถูกต้องหรอกแต่ผมรู้ว่าให้ใช้เลนกลางดีกว่านะครับมันสะดวกกว่าใช้เลนกลางนะเพราะเลนมันแคบมากนะครับเลนมันแคบมากถ้าเป็นไปได้ก็วิ่งตามๆกันไปนะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแซงก็ได้นะครับรถใหญ่กับรถใหญ่นะ ทีนี้ ข้างหน้าเรานู่นไกลๆเส้นพระราม4นะก็จะเป็นตึกมาลีนนท์ช่อง3นะครับ แต่เราไปไม่ถึงหรอกเราไปถึงเขตกล้วยน้ำไทยตรงนี้ก็จะเป็นขวามือก็จะเป็นอะไรเห็นป้ายเขาบอกว่าโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย น่าจะใช่แหละแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของกล้วยน้ำไทยนะครับ เขตของคลองเตยนั่นแหละครับ แล้วเราจะ เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงตรงนี้นะครับเลนซ้ายก็เลี้ยวได้นะครับแต่เลนซ้ายมันเล็กมากนะ เลนซ้ายมันเล็กมากนะ เนี่ยคันนี้วิ่งกลางยังเหยียบค่อมเลนสักหน่อยนึงเลยนะครับ ก็แนะนำอยู่เลน2นั่นแหละถ้าจะเลี้ยวซ้ายนะ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าเราเป็นสี่แยกกล้วยน้ำไทยนะครับสี่แยกกล้วยน้ำไทย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปสุริยาพาบรรทุกครั้งแรกๆก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับสุริยามีคลิปอะไรมาลงใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆเนาะเพราะว่าสุริยานี่ลงคลิปทุกวันนะครับช่วงนี้จริงๆลงทุกวันนะครับ เลี้ยวแบบนี้นะ เลี้ยวแบบนี้ เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ข้างหน้าเราก็จะเป็นเหมือนทางสามแยกเนาะเหมือนคล้ายๆว่าง่ามหนังกระติกนะถ้าเราวิ่งแบบเบี่ยงออกซ้ายไปหน่อยมันก็จะ ไปในส่วนของถนนทางรถไฟสายเก่าเนาะเราก็วิ่งตามทางเลยเนี่ยไปเหมือนคันนี้เลยนะนี่เราวิ่งอย่างนี้นะครับก็จะเข้าคลองเตยเข้าทางเรือคลองเตยนะครับแค่นี้เองนะครับ วิ่งง่ายมากนะครับสำหรับเพื่อนๆใครนะครับที่ ยังไม่รู้จักเส้นนี้ก็วิ่งเลยนะครับดูคลิปนี้เปิดคลิปนี้วิ่งตามเลยสำหรับน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการรถบรรทุกวิ่งอยู่ในเครือข่ายกรุงเทพนะครับสุริยาพาบรรทุก ไปที่ไหนยังไงก็จะถ่ายให้เพื่อนๆลงดูตลอดเลยเรื่องเส้นทางรีวิวรถเรื่องตู้คอนเทนเนอร์และก็เรื่องอื่นๆมากมายสำหรับใครที่ชอบก็ขอคนละ1ไลค์นะครับคอมเมนต์มาตอบทุกคอมเมนต์นะครับที่มันแจ้งเตือนเนาะและเราก็เข้าคลองเตยเรียบร้อยเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสใส่อะไรเตรียมตัวก่อน นี่เข้าตรงนี้เลย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลน์เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ